มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย โอ้ no สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาสู่การเรียนรู้นะคะ เพื่อที่จะเก็บเหรียญเอาไปอัปเกรดต้นไม้ของเรานะคะ เหลือแค่ 5 ด่านสุดท้ายแล้วค่ะ ด่านทานตะวันบลูเบอร์รี่ วอลนัท chomper แล้วก็สควอตนะคะ อ่ะ มา ด่านแรกที่จะเล่นก็คือทานตะวันค่ะ mission ทานตะวัน ซอมบี้ก็จะโหดขึ้น แต่ว่าตัวดอกไม้ของเราเนี่ยก็จะโหดขึ้นเหมือนกัน วันนี้เราพามาในโลก Jurassic Marsh ค่ะ ใช้แค่2ตัว และไอตัวเนี้ยมันคืออะไร ไอตัวนี้มันคืออะไร เราไม่รู้จักต้นไม้ค่อนข้างเล่นยากนิดนึง มีทั้งหมดนะคะ 1 2 3 4 5 5 flag ค่ะ ทานตะวันเลเวล 5 อันนี้คืออะไรวะ ต้องไว้ข้างหน้าข้างหลังวะเนี่ย ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย วางกลางๆ กลางๆไว้ดีที่สุด ระเบิดพื้นหรือเปล่าวะ อุ้ยเลเวล 5 หัวเป็นสีทอง อุ้ยชอบ เฮ้ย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 มันจะทำอะไร อ๋อ เดี๋ยวมันต้องกดใช้งานเหรอ เดี๋ยวมันต้องกดใช้งานหรือเปล่าวะ ไม่ใช่อ่ะ ปล่อยเอง อุ้ยมันปล่อยเอง เฮ้ยฉันชอบ แล้วทุกครั้งที่ซื้อตัวนี้นะคะ ราคามันเพิ่มขึ้นด้วย โอ้โหมันปล่อยเองทุกคน แถวบนไม่มี แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งโอเค เฮ้ยฉันชอบตัวนี้ ตัวนี้ในภาคปกติไม่มีใช่ปะ อ้าวเฮ้ยข้างบน ข้างบน ข้างบน โอเคโอเคได้อยู่แล้วก็มันมีปล่อยพิษมาด้วยค่ะ ด่านนี้เราอาจจะต้องปลูกทานตะวันให้เยอะๆนะคะเพราะว่า มันใช้เงินเยอะ โอ้ โอเค มีครบทุกแถวแล้วก็สบายใจ กลัวมากเลยกูมือไปโดนไอ้มะละนี่มากเลยกลัวเสียเงิน15เหรียญโดยที่ไม่อยากเสีย โอเค ทีนี้เนี่ยจะปลูกสักอันหนึ่งนี่ 1,950 แล้วทุกคนต้องเก็บเงินต้องเก็บเงิน ปึ๊บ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  ความจริงนะถ้าเกิดปุ๊กผลิตพืชได้นะปุ๊กจะผลิตพืชตัวหนึ่งคือตัวที่มันเก็บเงินเอง <laughs> มันเก็บเงินให้เก็บดวงอาทิตย์ให้ เพราะเราขี้เกียจเก็บจริงๆ โอเคอ่ะลองดูค่ะลองใส่แพนฟู้ดกับตัว ระเบิด โอ้โอ้โอ้ พอดีเลยอ่ะกากระทั่วมา ตัวนี้ความจริงลักษณะคล้ายๆกับบลูเบอร์รี่อยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ใส่ตุ้ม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 ใส่ปุ๊บทิ้งพิษด้วยใส่ครั้งหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวมันส่งลูกมานี่ว่า มันจะส่งลูกมา จัดการตัวหน้าด้วยลูก อุ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว อันนี้แฟลกสุดท้ายแล้วนะคะยังไงก็ชนะเพราะว่า มีรถแถวเอ้ยรถเข็นรถแถวอะไรล่ะ โอ้ย ไม่ค่อยภูมิใจเลยแบบเนี้ย อ่ะเรียบร้อยค่ะแตกหมดทุกแถว <laughs> แต่ชนะมาได้ด่านต่อไปบลูเบอร์รี่ค่ะมาสู่โลกอียิปต์นะคะแต่ซอมบี้เลเวล5ค่ะทุกคน เลเวล5ทานตะวันเราก็เลเวล5รอซอมบี้ตัวแรกโผล่มาเราค่อยใช้บลูเบอร์รี่ค่ะเพราะว่ามันจะได้ เผื่อมันติดสถานะ Plant Food Effect ไม่ติดวะ <laughs> ไม่ติด ฮึบ ปึ๊บ เอาตัวนี้ใส่มันจะ slow ขึ้นใช่ไหมทานตะวันใส่เลนนี้เลยทุกคน อ่ะอันนี้ใส่ทุกแถว Plant Food Effect มาเผื่อไว้ก่อน ฮึบ ฮึบ อันนี้แถวนี้ ฮึบ ดีมากหลังจากนั้นก็ใส่บลูเบอร์รี่ให้เต็ม3แถวนี้ค่ะ แค่นี้ mission ก็ complete แล้ว ใส่ทานตะวัน โอ้คาวบอยก็มา คาวบอยก็มา โอเคเต็มละเต็มแล้วตอนนี้เต็มแล้วเดี๋ยวถ้าเหลือเยอะนะเดี๋ยวถอนดีกว่า ถอนแถวหลังก็ได้อะ โอ้มีตัวใหม่มานะคะตัวนี้จัดการโดยใช้พืช2ตัวนี้ค่ะแต่เราก็มีอยู่แค่เนี้ย ก็จัดการได้อยู่แหละ แฟลกสุดท้ายมาแล้วค่ะ ถอนใส่บลูเบอรี่ ภาพโคตรสวย ถอนใส่บลูเบอรี่ ถอนรอใส่บลูเบอรี่ ถอนรอใส่บลูเบอรี่ตัวสุดท้ายของเกมนี้ โอ้โห คือแบบมันเดินเข้ามานี่คือ ไม่ข้ามแถวแรกเลย โดนช็อตตลอด ปิดท้ายด้วยเรเนซองส์เหมือนเดิม ตัวรูปปั้นนะคะ หัวรูปปั้น มิน่าล่ะ ช่วงนี้แม่งน้ำท่วม <laughs> ฝนพายุเยอะมาก มีคนปลูกบลูเบอร์รี่เยอะนี่เอง เรียบร้อย โอ้โห สวยงามเนาะทุกคน ต่อไป ด่านวอลนัทค่ะ ใช่ไหม ขออะไรก็ได้ ไม่ขอไก่อย่างเดียว <laughs> โอเค แมงปอได้อยู่ อันนี้เป็นโหมดบินเหรอ ในบรรดา mission ต้นไม้ต่างๆ ไม่ชอบวอลนัทมากที่สุดแล้วทุกคน อย่าเพิ่งยิงนะ ให้ตัวนี้ยื้อไปก่อนนะคะ ให้เราแบบว่าปลูกอะไรให้เต็มที่ก่อน เดี๋ยวยิงทีเดียวแบบหนึ่ง โอ้โห อย่างดี ยิงเลยได้ไหม ตูม โอ้โห แตกหมด แต่ไม่ตาย คือยิงให้มันแตก ตูม อุ๊ย โดนไม่หมดว่ะ วางนี้ ตูม โอเค ช่วยวาง อีกละลอก โอ้โห โอ้โห โชคดีมากที่เราวางแบบว่า วางไว้ตรงกลาง เดี๋ยว ฮึบ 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 อันนี้เราต้องไปยิงข้างหลังมาวะ ไม่งั้นมันก็ส่งมาเรื่อยๆ โอ้ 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 ไม่ วางอันนี้อีกให้วอลนัทมันแตก มันจะได้สร้าง damage ค่ะ จัดการข้างล่างก่อน โดนไม่หมดว่ะ ตูม โอเค โอ้โห แม่งมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย โอ้ no เดี๋ยว นี่แฟกสุดท้ายหรือยัง โอ้โห ฉันตกใจมาก เดี๋ยว คือด่านนี้แม่งไม่มี plant food มาให้ด้วยนะ ปึ๊บ ใส่เยอะๆ ไม่รู้จะใส่แถวไหนก่อนเลย ฮึบ ฮึบ โอเค เหมือนยังยื้อได้อยู่ทุกคน เหมือนยังยื้อได้อยู่ทุกคน ตูม โอ้ หัวใจจะวาย มาเยอะเหลือเกิน อ่ะ ตุ้มโอเค มาเยอะๆก่อนค่ะ ฮึบ ครอบคลุมทั่วไทย ไปไกลทั่วโลก มารวมกันมารวมตัวกันมารวมตัวกัน มารวมตัวกัน ฮึบ ตุ๊บ อุ้ยแม่งตายยาก ฮึบ ฮึบ โอเค วางไว้ตรงนี้ปะมันจะได้ระเบิด วันนั้นมาเยอะมาก ฮึบ มันจะได้ระเบิด ฮึบ ปึ๊บ โอ้โหไม่ชนะก็ไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ย ฮึบ อ่ะรอแป๊บนึงจ้า ใส่วันนั้นเรื่อยๆ <laughs> เต็มกำลัง โอเค โอเคความจริงเล่นอย่างเงี้ยไม่ต้องยิงก็ได้นะเนี่ยรอให้มันแฟกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ตัว ไอ้รอมูเวอร์จัดการ ฮึบ โอ้โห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  เยอะจริง เยอะจริง คือถ้าเราไม่จัดการตัวแฮมเบอร์เกอร์มันก็จะมาเรื่อยๆหรอ โอเค โอเคโอเครอแป๊บรอแป๊บ เยอะจริง <laughs> ฮาว่ะ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือ Official ของภาคจีนนะ อ๋อจะมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยมีไอ้นี่มาวะ อันนี้ใส่ได้ไหม ใส่ไปเลย3แถว ตุ้ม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  ตายเลยค่ะ เรียบร้อย ชอบตรงวอลนัทแม่งมาเรื่อยๆ โอเค ไปต่อไปด่านชอมเปอร์ค่ะ โอ้ด่านนี้มีเกาลัดด้วยทุกคน อ่ะรออุ๊ยบักมาเลยทุกคน ไม่เป็นไร จบนี้เดี๋ยวรีใหม่อีกรอบ ใส่ตัวนี้ทุกแถวเลยตัวผลักนะคะถั่วผักถั่วผลัก เกาลัดวางไว้อีกแถวหนึ่ง ชนไปลูกส่งไปส่งไปตีส่งไปตี ส่งไปตีเกาลัดเกาลัดเกาลัดสู้ไหวไหม เกาลัดสู้ไหวไหม อุ๊ย อุ๊ย เมื่อกี้เห็นป่ะ ชอมเปอร์แม่งอ้าปากกว้างมาก เฮ้ย มันโหดว่ะ ซอมบี้เลเวล5ใช่ไหมเนี่ย แม่งตายยากจริง โอ้โห อ่ะ วางชอปเปอร์อีกอันนึง ฮึบ แถว2จะแตกแล้วค่ะ โอ้ ได้ plant food มา เดี๋ยวใส่ชอปเปอร์ ฮึบ โอเค สรุปเกาลัดไม่ค่อยเก่ง สู้ชอปเปอร์ไม่ได้ ชอปเปอร์จัดให้ค่ะ แงบ อ่ะ ถ้าเราถอนทานตะวันแล้วปลูกไอ้นี่แทน น่าจะได้อยู่นะ อุ้ยแต่ว่าไม่มีทานตะวันเลยนี่น่าเป็นห่วง ปึ๊บ ถอนนี้ใส่ตรงนี้ ใส่ชอปเปอร์ ปึ๊บ งับงับ ปึ๊บ ใส่ให้มัน slowly ช้าลงค่ะ ใส่ชอปเปอร์อีก งาบ โอเค อ่ะถอน ใส่แถวนี้ ถอนใส่แถวนี้ เงินเยอะมาก งั้นเกาลัดพวกถอนแล้วนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร โอ้โห โอ้โห ได้แพทฟุตมา อุ๊ย ไอตัวนี้น่าเป็นห่วง ไอตัวอ่านหนังสือพิมพ์นี่น่ากลัวมาก ปึ๊บ เอาเข้าปากไปเลย อ่ะใส่เอาเข้าปากไปเลย ดูด มีความรู้สึกเวลาเล่นแล้วแบบว่าใส่ไม่ต้องแถวอ่ะ ปึ๊บ ถอนไป เอาเกาลัดมาไว้ข้างหน้าก็ได้อ่ะ โอเค งับ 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 งับหนังสือพิมพ์ไป กลัวอย่างเดียวเลยคือหนังสือพิมพ์ นี่ยังไม่แฟลกสุดท้ายนะ ฮึบวางก่อน งาบโอเคโอ้โหกินแม่งกินทั้งแถว ฉันชอบ อย่าชน โอเค ตัวอเมริกันฟุตบอลมาค่ะ งับ ฮึบ งับ อ่ะ ใส่แถวนี้ โอเค อ่ะใส่ chopper อีก งับ แถวบนแถวบนแถวบน โอเคได้อยู่ งับเรียบร้อย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ฮึบ ฮึบโอ้โหกินเลยกินทั้งแถวเลย เอ๊ะถ้าเกิดเราใส่ตัวเนี้ยมันจะ โยนเพี้ยง สรุปจากเกาลัดตอนนี้กลายเป็น chopper อย่างเดียวเลยตังค์ไม่มีแล้วค่ะ ตังค์หมดแล้ว อาศัยแถวนี้ค่ะเพราะว่ามันผัก chopper ไม่ได้กินสักที อาศัยแถวหน้านี้เลย เหลือข้างบนอย่างเดียวค่ะใส่แถวหน้าไป ง่ำ เรียบร้อยค่ะ อันสุดท้ายเอ้าแต่มันยังไม่ปลดล็อกไม่รู้ทำไมนะคะต้อง รอเวลาสักพักหนึ่งนะคะกลับมามันถึงจะปลดล็อก squad ให้งั้นเก็บเอาไว้เล่นใน part หน้าละกันนะคะ part นี้ก็ขอจบเพียงแค่4ด่านนี้ก่อนนะคะโอเคขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมแล้วก็ part หน้าจะมีอะไรนะคะมาดูกัน